สวัสดีครับผม อู้มื้อนี้อยู่อูป๋าครับนี่ ทำการเซ่นไหว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ ออกงานแล้วซั่น นี่จะพาไปเกี่ยวหม้องใดก็บ่ทันรู้จักคือกันครับ อือ อิหยังมันคือ อืม
ผู้ใดมาขึ้นตู้ไว้วะ
ว่ามันติดเครื่องขึ้นแล้วตู้หมุนรถว่ะ
อย่าขึ้นสะพานให้มันย้อนเด้
ก็ว่าอยู่มันคือจังครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแห่ง
อ่ะมึงอย่าไปใกล้เด้อรถมูนี่
<laughs>
รถอันตรายเด้นี่
เดี๋ยว มันสิพอมือเขาบ่มื้อนี้รถไอ้โฮมนี่ <laughs> ติดเครื่อง
ติดเครื่องขึ้นแล้วว่าหมุนโหลดวะเนี่ยเอา
เดี๋ยวมึงเอาไปไปก่อนเลยเด้อมึงมา
โอ้ย
ก่อนเด้อ
แต่แต่
เอาแกขนาดติดแกถึงร่มเต็มเลยเลยมึง
<laughs> โอ้
แกเลยเลย
โอ้หนักหนาพี่น้อง
บอกบอกบอกเอฟเอฟที่นู่นเนี่ย เออเพราะว่ารถอันบ้าผม
เรียบร้อยครับ
เฮ็ดงานแล้วมื้อนี้
เพิ่นสิ
เอฟที่นู่นโอนเงินมาอย่าดับอย่าปิดโทรศัพท์นอน
ออกไปเฮ็ดงานแล้ว
เออ จักสี่หมื่นนี่แหละรอบนี้
โอ
เออร้อบสุดท้าย
รถป๋าครับ
แต่ว่าหมอก็จะว่าสี่หมื่นน่ะมึงมึงมากลับมาเก็บผ้าซะ เออ เออมึงมึงบ่ต้องมาดอกมันน่ะเออ อ่านกูเริ่มยีมึงแล้วบอกโอ้มึงว่าตัวหาหมื่นแล้วก็แล้ว เออหาหกหมื่นแล้วก็แล้วเอาอีกแล้วก็ว่าอีกรอบสุดท้ายดาวโทรศัพท์นอนเลย
เบาะใหม่ครับ เบาะใหม่ทุกปีพ่อใหญ่เหลานี่ พ่อใหญ่เหลาเบาะใหม่ทุกปี ไหว้รถเรียบร้อยครับ
เมื่อกี้เขาเขา หัวมา
<coughs>
ยูทูบ
จ้า
โอ้ยอย่าไปต้องไปถ่ายรถเท่านั้นเดิมๆ
รถรถพ่อใหญ่เหลาเกี่ยวข้าวปีใดได้เบาะใหม่ปีนั้น <laughs> รถเจ้าเกี่ยวข้าวปีใดใหม่ปีนั้น
เบิ่งว่าเอฟซีบอกเลยรถพ่อเกินว่ารถเช็คสภาพก่อนโรงงาน
ว่า ใช่ว่าก่อนโรงงาน
เออแต่ว่ารถสออุดมนั่นรถพังการทำงาน
<laughs>
รับไม่ได้
เออ
เออซ่อมวันละสองครั้งสามครั้ง
ทำมาละสองครั้งสามครั้ง
เออไปเลยวันนี้สออุดมไปถ่ายรถเก่าเลย
เอาเดี๋ยวเพิ่นสิเอารถออกไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้ครับมื้อนี้เขาก็มาบอกให้เกี่ยวข้าวอยู่ครับสองเจ้าแต่ว่า
ไปเอา นอน
แต่ว่า
อยู่เยอะ
ไปบ่ได้ครับเพราะว่า ไอ้คนขับก็บ่ทันหายดีนะครับ
ตาหมูตาดำเบิดหน้ากูล่ะมึงว่าเขาถูก
ผมก็ บ่ทันหายดีคนขับบ่ทันหายดีก็เลย ให้น้าไปครับมื้อนี้
แต่ว่าตัวเขาตัวยังกันท่านได้หมุนมึงนี่จ้ะ
บ่ต้องหมุน
เนาะ
อืมบ่ต้อง
รถเดิมเดิม มันเป็นรถแรงนี่
<laughs> ไปหากินข้าวเว้าดู <laughs> ก็ เลยให้น้าไปครับมื้อนี้สองเจ้าก็อยู่ประมาณน่าจะสิบกว่าไร่แหละ <coughs> ไปครับ ได้เวลา ออกเกี่ยวแล้วมื้อนี้ออก สองคันนะครับ ออกรถบาวโฮมกับรถป๋าเหลาสองคันนะครับ อันนี้ออกเกี่ยวสองคันล่องรถนะครับ โอ้ ไม่ย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง ออกงานคู่ครับวันนี้ อ่ามื้อนั้นเพิ่นก็เอาออกไปล่องแต่เฉพาะเอ่อของเซเบียนะ คันเดียว เออมื้อนั้นเพิ่นเอา คันคันหนึ่งออกไปนะครับ แล้วก็เหลือสองนะครับในอูกะมื้อนี้จะเอาออกล่องทั้งทั้งคู่เลยครับ เออของ อ่าบ่าวโฮมหนุ่มสารคาม เอ่อมื้อนี้เพิ่นก็จะเอาออกไป หนึ่งคันแล้วก็ของป๋าเราอีกหนึ่งคันนะครับมื้อนี้ เทสสองคันเลยมื้อนี้ ได้เวลาแล้ว เกี่ยวก็สิเอาไปเกี่ยวเขาเจ้าของแล้วเบิ่งทรงนี่ข่อยว่านี่ ล่องรถนะครับ อุ้ย พอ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  อย่าเฝ้าเกี่ยวเบิดก่อนเด้อ <laughs> ถ้าถ้าพี่เราทำเนี่ย <laughs> จะให้พี่เราไปเกี่ยวตัวเฟี้ยงบ่ เดี๋ยวเอาคันหนึ่งไปลงก่อนครับ <coughs> อืม โอ้ มาแล้วฮะอีกขั้นหนึ่ง <laughs> ของคันนี้ของป๋าครับ มารถปิกอัพกับป๋าครับ เขาเอารถเกี่ยวน้ำกลนมา พูนยางเกี่ยวเนาะคันหนึ่งจอดทางในเนาะ
เอาใส่ปูกู
นั่นเด้ผู้ดำมอไซค์มาดิ
เฮ้ย
พูดไหน นี่นี่ไปหาหักกล้วยเพิ่น
ห้วยหักถิ่มรถห้อง
<laughs> ง่ายมาเลยครับสองคันพี่น้อง อื้อ เอาโฮมแล้วเกี่ยวเบิดให้หนึ่งแล้วนั่น
ตายแล้วครับ
ฮะ
ตายแล้วครับตายแล้ว
ตายตาย ลูกน้อง
จบเกม
ลูกน้องแม่เราตายแล้วคันหนึ่ง
ว่าเราก็ต้องเอาร้านหลายอย่างครับใส่เลย วันนี้ยูทูบอีกตื่นตัวมากเลย
นะใช้ใช้ลูกน้องกูตายแล้ว
ได้ครับ
<laughs> รถเกียร์ฮะ
นี่ มียังมาฝากเนี่ย
บ่มีหยังมาฝากเลยครับมันมีแต่ไข่วัดใหญ่เรามาฝาก
โอ้ยอย่าว่าอุ้ยอย่าว่ามาฝากกันเลยเว้ยเบาเบา ตายแล้ว
<coughs>
เมื่ออาจารย์ดำสู้เลย นี่นะครับเขาลูกเลี้ยงสี่แล้วเขาเกี่ยวกับต้องต้องมาครับ
โอ้ย เอาอยู่บ่รถยังสีเนี่ยโอ้ติดเกียร์คือว่ามันลงสี เอ้ยแต่ป่านนั้นมันเสกรถเพิ่นดีคักแล้ว เงียบเงียบแล้วบ่นี่ครับนี่ เงียบสุดแล้วบ่นี่ครับนี่
นั่งนั่ง
<laughs> เออ ติดเกียร์คือละคลุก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 เลยนะ
ได้ลูกพี่
มันดังอย่างเงี้ยปั๊มบ่
โอ้ย
เอามันก็ดังแห้งแต่ว่าเรา โอ้ <laughs> ปูดำ
ทีนี้เนี่ยผมยังเลย
ไปก็จะ ไปทำพิธีนะครับ ทำพิธีที่ลงเกี่ยวเขากัน ฮะ ไปยัง
มอไซค์
ไปยัง
มอไซค์มัน แต่แต่แต่มึงมึงมางานอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> โอ้ไม่อยากหักกล้วยเพิ่นเนาะพี่เรา เลย เลยลงไป วิทย์บ่ล่ะผู้ดำเลย โอ้เคยหน่อยตัวรถเพิ่น เลย เอ่อ เฮ้ย เพิ่นเอิ้นอิหยังบุญ <laughs> โอ้เดี๋ยวสมหวังขี่มอเตอร์ไซค์มามั้ง <coughs> ยางรถนะ
บ่
โอ้เสียงรถเกี่ยวเพิ่น
นี่แหละเขามารถเก่า
เออ
เออ
โอ้
มาเลยแบบรถใหม่มาชนกับกูนี่
ฟัง ฟังเสียงรถพี่เราก็จังเสียงพวกกันอีหยังพวกเกษตรรุ่นเก่าพวกอย่างเสีย
เฮ้ยบอกอีกการ
โอ้ คือจังเสียงไอ้พวกมีเทอร์โบแม่
นะว่า
เออ
นี่แหละกูประมาณว่ามันเงียบแห้งบ่คือ
โอ้ยอย่างวะ
ของแท้ตัวนี้ เรียนเทอร์โบบ่
ฮะ เปลี่ยน
เรียนเทอร์โบบ่
เปลี่ยนเทอร์โบ หาเรื่องอีกแล้วไปครับเดี๋ยวเราไปพูดละพี่น้อง
โอ้เบาเบา
เบาเบา
โอ้คือหาย
ย่างไปเลยครับเฮา